ในยุคที่ค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้นการมีลูก 1 คนต้องใช้เงินเท่าไหร่ แม้แต่ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศทั่วโลกก็กำลังเผชิญกับวิกฤตค่าเลี้ยงดูลูก แล้วพ่อแม่ในยุคนี้ต้องเตรียมรับมือกับความท้าทายนี้อย่างไร หาคำตอบได้ใน Wealth Story EP นี้ค่ะ
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.
กว่าจะเลี้ยงลูกหนึ่งคนให้เติบโตจนเรียนจบระดับมหาวิทยาลัยนั้นจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ แม้จะเป็นคำถามที่ค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ว่ากลับซ่อนความท้าทายมหาศาลเอาไว้เบื้องหลังค่ะ ทราบกันหรือเปล่าคะว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกของประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาเองก็กำลังพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่อง จนเรียกได้ว่ากำลังเป็นวิกฤตที่ทำให้คนที่อยากจะมีลูกนั้นต้องคิดหนักและสถานการณ์ที่น่าตกใจนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยของเราเองด้วยค่ะ ครอบครัวอเมริกันจำนวนมากนะคะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกถึง1 ใน 4 ของรายได้ทั้งหมดนะคะและที่น่าเศร้าก็คือรัฐบาลกลับลดเงินสนับสนุนลงปัญหาที่ซับซ้อนนี้กำลังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่ออนาคตของเด็กๆและครอบครัวมากมายค่ะค่าเลี้ยงดูลูกในสหรัฐอเมริกาไม่ได้เพิ่มขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะคะแต่กลับพุ่งสูงขึ้นเกินกว่าที่พ่อแม่หลายคนนั้นจะรับมือได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กเล็กค่าดูแลเด็กทารกเฉลี่ยในปี 2025 คาดกันว่าจะอยู่ที่ 12,655 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะหรือปีหนึ่งตกประมาณ 430,000 บาทตามการวิเคราะห์ของทาง National Women's Law Center หรือ NWLC ค่ะซึ่งตัวเลขนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของค่าเทอมมหาวิทยาลัยในรัฐหลายแห่งซะอีกค่ะตามมาตรฐานของรัฐบาลกลางสหรัฐนะคะครอบครัวเนี่ยควรใช้จ่ายเพียงแค่ประมาณ 7% ของรายได้ต่อปีสำหรับค่าเลี้ยงดูและดูแลลูกๆนะคะเท่ากับว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยจะต้องมีรายได้สูงถึง 180,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีหรือประมาณ 6,100,000 บาทนะคะหรือเดือนหนึ่งต้องทำรายได้ได้สูงถึงกว่า 500,000 บาทค่ะแล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงนะคะปัจจัยแรกที่สุดเลยก็คือการสิ้นสุดของมาตรการช่วยเหลือโควิดค่ะทำให้ศูนย์เด็กเล็กจำนวนมากต้องเผชิญกับภาวะขาดทุนอย่างหนักซ้ำร้ายนะคะรัฐบาลเนี่ยยังตัดลดงบประมาณสนับสนุนโครงการที่ชื่อว่า Head Start ค่ะซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือครอบครัวผู้มีรายได้น้อยในการเข้าถึงบริการดูแลเด็กที่มีคุณภาพแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่มีสัดส่วนค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกต่อรายได้เฉลี่ยสูงที่สุดในโลกนะคะเพราะว่าประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งก็คือนิวซีแลนด์ค่ะมีสัดส่วนสูงถึง 37% อันดับ2ก็คือสหรัฐอเมริกา 32% และอันดับ 3 ก็คือสหรัฐเช็กนะคะที่ 20% ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขอย่างเดียวค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องของชีวิตจริงเด็กจำนวนมากนั้นต้องสูญเสียโอกาสในการได้รับการดูแลและพัฒนาการที่เหมาะสมครอบครัวเองก็ต้องเผชิญกับความเครียดและความยากลำบากเพื่อที่จะจัดการการเงินส่วนผู้หญิงเองจำนวนมากนะคะก็ต้องตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อดูแลลูกซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อความก้าวหน้าในอาชีพและเศรษฐกิจโดยรวมประเทศไทยของเราเองนะคะก็ควรที่จะเรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวในการรับมือกับความท้าทายที่คล้ายคลึงกันค่ะแม้ว่าค่าเลี้ยงดูลูกในบ้านเราอาจจะยังไม่ได้สูงเท่ากับในสหรัฐนะคะแต่ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะเชื่อว่าต้องเตรียมความพร้อมหลายด้านทีเดียวค่ะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเงินโดยคุณสิริพงษ์ไข่มุกและคุณกิ่งการเกษสิรินะคะจากฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคธนาคารแห่งประเทศไทยเคยประเมินเอาไว้นะคะว่าการจะเลี้ยงดูลูก1คนให้จบระดับปริญญาตรีโดยเรียนโรงเรียนรัฐแล้วก็มหาวิทยาลัยรัฐเนี่ยนะคะทราบหรือเปล่าว่าจะต้องใช้เงินประมาณ 1,600,000 บาทต่อคนนะคะหรือว่าคิดเป็น 6.3 เท่าของรายได้ต่อหัวต่อปีของประชากรหรือ GDP per capita ในปี 2565 ค่ะแต่ค่าใช้จ่ายที่ว่านี้ก็จะขยับเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะถ้าผู้ปกครองเนี่ยต้องการให้ลูกๆเข้าเรียนในสถานศึกษาของเอกชนค่ะมาลองคำนวณดูคร่าวๆนะคะว่าค่าใช้จ่ายหลักๆสำหรับการจะมีลูกสักหนึ่งคนเนี่ยมีอะไรบ้างตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์กระทั่งทำคลอดนะคะเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาทนี่คือก้อนแรกค่ะนอกจากนี้นะคะค่าใช้จ่ายของเด็กแรกเกิดนะคะก็จะมีทั้งค่าอุปกรณ์เสื้อผ้าอาหารข้าวของเครื่องใช้นะคะซึ่งสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเคยประเมินนะคะว่าค่าใช้จ่ายก้อนนี้กลมๆเนี่ยจะอยู่ราว 30,000 ถึง 50,000 บาทค่ะแต่นี่ยังไม่รวมค่ารักษาพยาบาลของเด็กแรกเกิดหรือว่าวัคซีนต่างๆนะคะที่อาจจะต้องฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันส่วนที่3ค่ะก็คือค่าอาหารในช่วงเวลาเด็กแรกเกิดจนถึง6เดือนนะคะซึ่งหากกินนมแม่เพียงอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็จะมีค่าอาหารเพิ่มขึ้นเป็นเฉลี่ย 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือนส่วนต่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในวัยเรียนนะคะซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีค่าใช้จ่ายมากที่สุดค่ะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงปริญญาตรีค่ะค่าใช้จ่ายจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับประเภทของโรงเรียนที่เลือกด้วยซึ่งก็อาจจะอยู่หลักหมื่นบาทต่อปีไปจนถึงหลักล้านบาทต่อปีกรณีที่เป็นโรงเรียนนานาชาตินอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมีค่าเลี้ยงดูลูกไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าเสื้อผ้าชุดนักเรียนเครื่องใช้ต่างๆและค่าขนมรายวันด้วยนะคะซึ่งก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนรวมๆ 15,000 ถึง 30,000 บาทค่ะสิ่งที่น่าสนใจก็คือค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะคะไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตและโอกาสของเด็กๆไปพร้อมกันด้วยนะคะและจากภาพที่เราเห็นนะคะค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าที่ประเทศไทยรวมถึงประเทศอื่นนั้นได้ส่งผลกระทบสำคัญต่ออัตราการเกิดของหลายประเทศค่ะทำให้หลายครอบครัวนั้นตัดสินใจที่จะไม่มีลูกซึ่งนั่นก็จะกระทบกับเศรษฐกิจของแต่ละประเทศในท้ายที่สุด ที่ผ่านมาค่ะเราเห็นว่าหลายประเทศเนี่ยพยายามออกนโยบายเพื่อที่จะบรรเทาปัญหาอัตราการเกิดน้อยนะคะอย่างเช่นที่เราเห็นในเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะคะหนึ่งในประเทศที่กำลังประสบกับปัญหาเด็กเกิดน้อยที่สุดในโลกมีนโยบายที่คล้ายกันก็คือการเพิ่มศูนย์รับเลี้ยงเด็กที่มีมาตรฐานและให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพของคุณแม่ในช่วงที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์และหลังคลอดค่ะโดยเกาหลีใต้นะคะได้ให้นายจ้างลดชั่วโมงการทำงานต่อวันลง2ชั่วโมงสำหรับหญิงตั้งครรภ์ในช่วงแรกและช่วงใกล้คลอดนะคะรวมถึงให้สิทธิ์ในการเลี้ยงลูกโดยไม่รับเงินเดือนได้ถึง1ปีซึ่งสามารถแบ่งลาเป็นช่วงได้จนเด็กอายุ8ปีค่ะขณะที่ญี่ปุ่นนะคะให้ลาได้6สัปดาห์ก่อนคลอดและ8สัปดาห์หลังคลอดนะคะรวมถึงมีสิ่งที่เรียกว่า Angel Plan นะคะเป็นบริการให้คำปรึกษาและสอนคุณพ่อให้มีบทบาทในการช่วยเลี้ยงดูลูกด้วยซึ่งก็ช่วยลดความเครียดของพ่อแม่มือใหม่ได้ค่ะเช่นเดียวกับที่สิงคโปร์นะคะมีการให้เงินอุดหนุนสำหรับเด็กเกิดใหม่ทุกคนหรือว่าเป็น Baby Bonus 8,000 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือราว 200,000 บาทต่อเด็ก 1 คนนะคะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นในลักษณะแบบขั้นบันไดด้วยสูงที่สุดเนี่ย 10,000 ดอลลาร์สิงคโปร์นะคะหรือประมาณ 250,000 บาทสำหรับลูกคนที่ 3 ซึ่งก็จะทยอยจ่ายเงินในช่วง 6 ปีแรกเพื่อช่วยในค่าใช้จ่ายการเลี้ยงดูนอกจากนี้ค่ะรายจ่ายในการเลี้ยงดูลูกก็ยังสามารถนำมาลดหย่อนภาษีเงินได้ได้ตั้งแต่ 5-15% สูงสุด 10,000 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือราว 250,000 บาทค่ะวิกฤตค่าเลี้ยงดูลูกในหลายประเทศนั้นเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญสำหรับเราทุกคนนะคะทั้งรัฐบาลและแต่ละครอบครัวค่ะที่จะต้องร่วมมือกันเพื่อหาทางออกที่ยั่งยืนต้องมีการลงทุนในการดูแลเด็กปฐมวัยไม่เพียงแต่จะช่วยลดภาระของครอบครัวนะคะแต่ว่ายังเป็นการลดการลงทุนในอนาคตของประเทศอีกด้วยค่ะซึ่งในประเทศไทยเราเองนะคะก็ควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องการวางแผนการเงินสำหรับการมีลูกการเตรียมตัวให้พร้อมทางด้านของการเงินและจิตใจก็จะช่วยให้เราสามารถสร้างครอบครัวที่มีความสุขและความมั่นคงได้นะคะสำคัญที่สุดคือเราต้องไม่ลืมนะคะว่าการมีลูกไม่ใช่แค่เรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะแต่ว่ามีหลายเรื่องนะคะที่เป็นสัญลักษณ์เชิงบวกให้กับครอบครัวไม่ว่าเป็นความรักความผูกพันรวมถึงการสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันค่ะ
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.